วันที่ 10 สิงหาคม 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาทำคลิปต่อ ในคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหากระเปาะปั๊มน้ำมัน เครื่องขุดดินชำรุดนะครับ กระเปาะที่ว่านี่คือกระเปาะนี้ นะครับ น่าจะเป็นกระเปาะ ซิลิโคนนะครับ ตัวนี้ถ้ากดไปนานๆเข้าคือเวลาจะใช้มันต้องกดตัวนี้เพื่อปั๊มน้ำมันจากถังน้ำมันเนี่ยผ่านสายน้ำมันเนี่ยนะเข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์ เมื่อน้ำมันเข้าไปเต็มแล้วที่คาร์บูเรเตอร์เนี่ยฮะ เราถึงจะสตาร์ทเครื่องได้มันสตาร์ทง่ายด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้กดบ่อยๆนะปั๊มน้ำมันบ่อยๆมันก็จะมีโอกาสที่จะชำรุดใช่ไหมครับคือปริ แล้วก็แตกนะครับลุงก็เอามาซ่อมให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้ของวันเดียวกันนะครับลุงซ่อมอย่างไรนะครับ พอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยลุงก็เอามาลองสตาร์ทด้วยการใช้เชือกกระตุกที่นี่นะครับ แต่ว่ากระตุกหลายครั้งมันก็ไม่ค่อยได้ผลเพราะว่ารอบมันช้า พอรอบมันช้าปั๊บเนี่ยแรงดูดที่ตรงเนี้ย หลังจากเราใช้โช้คนะครับจะใช้โช้คช่วยเนี่ยโช้คแล้วนะครับแรงดูดตัวนี้มันไม่มี วิธีการแก้ไขปัญหาของลุงก็คือว่า ลุงก็เปิดฝาครอบ ของ ไส้กรอง ID ออก โดยการคลายน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงเอาไส้กรองออกแล้วก็ใช้หลอดกาแฟเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยดูดน้ำมัน 2T น้ำมันเบนซินผสมน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับหรือที่เรียกว่าน้ำมัน 2T เนี่ย ฉีดเข้าไปพ่นเข้าไปใน คาร์บูเรเตอร์นะครับประมาณ1ช้อนชา แล้วก็สตาร์ทเครื่องตามปกติคือ อย่าโช้คนะครับเปิดเอาไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่องตามปกติก็ปรากฏว่า เวลาดึงตัวนี้เปิดสวิตช์สตาร์ทมันก็ ใช้ เวลา 2-3 ครั้งในการสตาร์ทก็ติดแล้วก็ดับ แต่ตอนที่ติดแล้วดับเนี่ยรอบของเครื่องยนต์มันสูงใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เกิด vacuum นะหรือ pumping action ขึ้นภายในคาร์บูเรเตอร์น้ำมันนี้จะถูกดูดขึ้นมานะครับ ผ่านท่อพลาสติกเนี่ยเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์จนทั้งมันเต็ม ก็อาจจะต้องทำอย่างนี้ประมาณ2หรือ3ครั้งนะครับพอมันเต็มแล้วเนี่ย มันก็จะติดได้เป็นปกติเดี๋ยวลุงก็จะเดินให้ดูติดตอนนี้ไม่ได้ใช้ปั๊มตัวนี้แล้วไม่ใช่ใช้กระเปาะปั๊มน้ำมันแล้วเพราะมันเสียลุงก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ ลุงก็จะติดเครื่องโดยที่ไม่ต้องใช้กระเป๋าน้ำมันเพราะว่า ติดครั้งหนึ่งมันก็มีน้ำมันอยู่เป็นวันนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ติดนานๆครั้งทีก็ต้องล่อน้ำมันอย่างที่ลุงทำให้แล้ว อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับลุงติดเครื่องก่อนแล้วมาฟังเสียงเครื่องกันว่าจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหน สักครู่ครับ นี่นะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ ก็เดินได้เป็นปกติ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการซ่อมกระเปาะ ปั๊มน้ำมันเมื่อสักครู่นี้ในคลิปตอนเช้าของวันนี้นะครับ ก็ ทำงานได้ผลนะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับท่านผู้ใช้เครื่องขุดดินนะครับ ประเภทนี้นะ สวัสดีครับ